กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดีอี ตรวจพบการหลอกลวงออนไลน์ที่น่ากังวล ประชาชนให้ความสนใจสูงสุดในข่าวปลอมเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น SET 50 ผ่านเพจ Gold M0 Den Shareholders และโปรโมชั่นของ PTT ที่ฉลองครบรอบ 45 ปี ในระหว่างวันที่ 24-30 ตุลาคม 2568 กระทรวงดีอีได้ตรวจสอบข้อความที่เข้ามาถึง 1,000,907 ข้อความและพบว่ามี 809 ข้อความที่ต้องตรวจสอบความเป็นจริง แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดคือ Social Listening ซึ่งมีข้อความที่ต้องตรวจสอบถึง 792 ข้อความ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียวที่แสดงให้เห็นว่ามีข่าวปลอมแพร่กระจายอย่างกว้างขวางบนโซเชียล และนี่คือสิ่งที่ควรระวัง กระทรวงดีอีได้ตรวจสอบ และพบว่าข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนหุ้น ในหน่วยงานและองค์กรที่น่าเชื่อถือการให้บริการของหน่วยงานรัฐ และการคืนเงินจากมิจฉาชีพเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจสูงสุด ซึ่งอาจส่งผลให้ประชาชนเชื่อถือ และแชร์ข้อมูลที่เป็นปลอมไปยังผู้อื่น และสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคล ในกรณีของข่าวปลอมเกี่ยวกับหุ้น SET 50 กระทรวงดีอีได้ประสานงานกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย SET และพบว่าเป็นข้อมูลที่ไม่จริง ดังนั้นกระทรวงดีอีขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกับการหลอกลวงลงทุนออนไลน์ โดยเฉพาะในช่องทางที่มิจฉาชีพมักใช้เช่นการประกาศขายหุ้น SET 50 ผ่านโซเชียล และนี่คือสิ่งที่ควรทราบ กระทรวงดีอียังเตือนประชาชนว่าการให้ข้อมูลหรือติดตั้งแอปพลิเคชันใด ๆ ที่ไม่มาจากช่องทางทางการอาจนำไปสู่การถูกขโมยข้อมูลหรือเงินในบัญชีธนาคาร แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ กระทรวงดีอียังแสดงความห่วงใยต่อประชาชนในเรื่องความตระหนักรู้เท่าทันข่าวปลอมบนออนไลน์ และโซเชียล ซึ่งสามารถนำไปสู่การเสียหายทรัพย์สินข้อมูลส่วนบุคคล และส่งผลกระทบต่อสังคม คุณคิดว่าการตรวจสอบความเป็นจริงของข่าว หรือลิงก์เว็บไซต์เป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ อย่าลืมที่จะตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจก่อนที่จะเชื่อถือและแชร์ต่อไป